กราบสวัสดี
จ้า
FC นาคีพารวยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดมินก็พามาบ้านคุณแม่เนาะ
ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์จ้ะลูก แต่หน้าตา
จ้ายัง
เพิ่นเฮ็ด
อย่างดี
เงินห้างเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าอีหยัง 176 บ่เพิ่นได้เนาะค่ะ
ไม่ โอ้ยเอาเงินให้ก็บ่เอา
เงินห้างเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินก็มาตามเงินห้างเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ
เออ จ้าเว้าเด้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆเด้อจ้า
76
ได้มาสองงวดแล้ว45กับมา176แล้วค่ะ นี่คือเงินห้างเนาะค่ะ เงินสมัยโบราณเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เบิ่งแป้ง
อันนี้คืองวดที่แล้ว
เบิ่งขันน้ำ
งวดที่แล้วเงินห้างงวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้วได้176กับ94เนาะค่ะ เงินห้าง
จ้า
ค่ะ งวดนี้สิตามต่อเนาะค่ะ มื้อนี้สิเอากันสดๆได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ได้หลายปานใดค่ะงวดที่แล้ว ได้หลายบาทบ่
อืม ได้พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ละ
ค่ะ
ได้พอดีเฮ็ดหลังคานี่ล่ะนี่มุงหลังคาแล้วแล้วนี่
โอ
ครับส้ วัสดี FC โอปอพารวยทุกท่านนะครับ
สาธุค่ะสาธุ ค่ะ
วันนี้เราก็ได้มา
คำเด้อน้องไหวนี่ละน้องฮักน้องแพง น้องใส่เทาะผู้เดียวนี่ละมาเอ็ดเฮอเฮอล้างเอ้อเก่งๆ สะก่อนโดยน้ำอบน้ำหอมเฮานี่ละ เธอเค็ดเธอคิ้วเฮอ อะไรล่ะเออเออเออ อัน <laughs> หินแตะซื้อดักลูกอีแตะ ละ ขอเด้อไว้10 งวดเด้อไว้10 งวดคันมีฮอด10 งวดมีเลงได้
อืม
มีถวายเล่าหายใกล้โตโหหมูใหญ่ได้
อืม
คันฮอด10 งวดมื้อนั้นนั่นโอ้ยโหหมูเก้าโหเอ้าบะไว้เลยบน
อืม ขออนุญาตนะครับ
เออหัวหมูเข้าหัวเนาะ
ไว้เลย
ครับ
โหหมูเก้าโหคันเพิ่นเฮอต่อเนื่องไปเลยๆนั่น
ครับ
เด้อเอาปัดขี้ไข่ไข่ขี้คูเอาเพิ่นฮึพาเซ็ตเฮาเดบาทนี่ ดึงเอาอยู่อันตู้เย็นนั่งฮะนะเอาตู้เย็นมาเซ็ต
งวดนี้งวดที่สามใช่ไหมครับวันนี้งวดที่
งวดที่สาม
จ้าได้แล้วสองงวดนี้งวดที่สามขอเพิ่นเอา
สาม งวดนี้งวดที่สามนะครับ
ปั้งปั้งโป้งโป้งเด้อเอามันคนลือเลยโหหมูเก้าโห
ปังปังโป้งโป้ง ออก หัวหมูเก้า
ถวายจ้าถวาย
เครื่องที่แม่บนเนาะงวดนี้เนาะ
จ้าที่บนก็คือปราสาทเงินปราสาททองเพิ่นคันเพิ่นอย่าได้เพิ่นมันเฮาคันมีเฮามีเฮอได้เฮาซ้ำนี้ก็มีเฮอ
ครับ
จ้าเฮอเฮาดังๆฮอด10 งวดมื้อเลยได้ทุกงวดจังสิเฮอเลี้ยงโหหมูโหไก่เล่าไหไก่โต ผ้าวานกะละเฮอ
เอา
ก็จะ
อันธูปเทียนเขามีได้ไหม
พ่อ เฮ็ดอยู่ไสพ่อมาเฮ็ดพี่บ่
ธูปเทียน
ได้10 งวด
ธูป
เบิ่งเด้อ
แม่ก็จะถวาย
เฮ็ดเอาอยู่นี่เลยแม่นบ่ค่ะ
เอาเดินนั่ง
เก้า
โอ้สิเอามาเฮ็ดอยู่หม้องนี้เนาะ
เออ เออเฮ็ดหม้องนี้
ค่ะ ให้เพิ่นเตรียมสถานที่ก่อน
อึบเบิ่ง เอาเผือกะน้อง
สวัสดีครับคุณ
อืม
เอาเทียนเนาะ
ยุทธพรครับ
ค่ะเพิ่นขอไว้10 งวด
ใกล้กับภูเขานะครับอาจจะไม่มีคลื่น
ตอนนี้เขามาแล้ว2งวดนะคะ ยังอีก8งวดเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาเพิ่นขอไว้
เพิ่นขอไว้ 10 งวดค่ะ
8งวด 10 งวด อันนี้ได้มา2แล้วนะครับเนาะ
ได้มาสองยัง8งวดมีสิทธิ์ลุ้นหลายงวดอยู่เนาะเพิ่นบนหัวหมูไว้
อันนี้ก็เป็นเงินฮางนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเติมนะครับเด้อ
เสียงบ่ค่อยหูยินบ่จ้า
พอสวยคนเดิม
ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ
เงิน
สัญญาณไม่ค่อยแรงนะครับเนาะ
อันกำลังจะเฮ็ดเอาเด้อค่ะเลขเงินห้างอันบ่ทันได้สิเฮ็ดให้
สัญญาณไม่ค่อยแรงนะครับผม
FC เบิ่งสดๆเด้อจ้ามื้อนี้
1 7 6 ซึ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ
ครับ
วันนี้ทำสดๆเลยครับ
บาทนี้พอสวยคนเดิมกับที่มาขอต่อนะครับเนาะแต่เป็นคนขอเองโดยที่ว่า
ครับขออนุญาต
มีสอง
ขออนุญาตเด้อบัดนี้ถ่ายค่ะ
มีสี่มีหกมีห้าแต่จับไม่ถูกตัว
เพียงแต่ว่า
จับไปจับ
ขอโชคขอลาภไปตาม
แต่บางคนก็ถูกอยู่บางคนก็ไปจับถูกตัวงวดก่อนๆที่ว่าออก 45
ใจศรัทธาเด้อใจอันบริสุทธิ์ของของตัวเอง นะครับเด้อ
งวดก่อนออก4 5แล้วก็ 17
ใช่ครับ 45
โชคขอลาภนะครับเนาะ
ครับผม
ติดตามไปเลยครับเด้อ
งวดที่แล้วนี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
คลิปไปครับ
ครับผม
17
เองครับบาดนี้พ่อสวัยกสิทำการขอโชคขอลาภจาก เงินห้างเงินสมัยเก่าเขาเอิ้นว่าเงินห้างนะครับถ้าทางพุทธก็สิเอิ้นว่าเงินเลื่อนนะครับแต่ว่าทางพี่เอิ้นว่าเป็นเงินห้างนะครับเนาะเอา FC เห็นตัวใดครับบ่ทันได้ขอเลยเห็นเลขขึ้นก่อนแล้วนะครับเนาะเอาผู้ใดเข้ามากก็ตามมาเลยครับเด้อ รู้สึกว่าสิเห็นแล้วครับเนาะเห็นเข้ามาก่อนแล้วเอาคือเห็นเร็วเห็นไวนะ
เดี๋ยวก็บ่เห็นเลขอีกเพิ่นว่า
เอาอันนี้ก็เบิ่งไปเลยครับเด้
ถ้าพ่อไหวจุดธูปเลขบ่
แม่นเพิ่นเขา
อขอ
ขึ้น
จะได้ปราสาททองปราสาทเงินแท้บ่ให้เพิ่นเห็นโลด
เออ ครับอันนี้ก็สิ
อ่า
แต่งอยู่ทางที่ท่าเห็นแล้วบ่
ขอไว้เอา บัดนี้เดี๋ยวพอไหวสิทำการขอก่อนนะครับเด้อ
เห็นแต่ 03นี่เห็นไหม
FC เข้ามากะ
อืม
อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อสวัยคนเดิมนะครับเด้อมาบัดนี้สิทำการขอนะครับเนาะ
05
ครับจะเริ่มการขอ
ขอเลยครับผม
เป็นการสดๆ
แล้วนะครับ
เริ่มเลยครับผม
เลยครับเด้อบาดนี้
พา FC มาเอาโชคกับเงินห้างเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อจ้า
กดแล้วครับ ครับ ยัง หันพัดลมไปครับ
สองเลยกีบมะพันยานำเที่ยวนาเที่ยวนี้มีท่าน16กับ19 16กลัวมันเป็น19แม่9
ครับ
16 19แล้วก็ล่างอย่างเดียว
อ๋อล่างอย่างเดียว
อืม
ถ้าไปโดนนั่นนั่นโอ้ยแม่เนี่ย
งวดนี้แม่มันลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวไหน
อ้าวแม่ นกบอมาบอกบอกครับแม่
นกบอกแต่บ่เป็นภาษา
อ๋อบ่เป็นภาษา
นก
บอกมือแรกมาบอก
อืม
มีนกบินมาบอกแม่ทุกงวด
ไม่เด้อ มีนกมาบอกสองงวดแล้วแม่
มีนกมาบอก2 งวด
อ่า
งวดนั้นน่ะแม่ไม่เล่นแม่ไม่ซื้อแม่ว่าโอ๊ยซื้อไปก็บ่ถูกอย่ามาบอก มัน
อืม
มาร้องตอนตี 2แม่ลุกเข้าห้องน้ำพอดีมันร้องบอกว่า18 18มาบอกแม่อยู่ สามครั้งสี่ครั้งแม่เลยบอกว่า ถ้าแกร้องเป็นภาษานกให้แกร้องต่อไปถ้าแกมาบอกหวยมาร้องบอกหวยให้แกบินหนีแม่บอกอธิษฐานนะตอนตี
อืม
2นะ มันเลยบินหนีทีนี่
อ๋อ
ไม่มาร้องอีกเลยเอ้าสว่างแล้วนกตัวนี้ก็ไม่มาร้อง
ครับ
หลานเลยมาจากทำงานมาถามมันหวยออกเบ้ภาษาภูไทยเขาเรียกเบ้เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เบ้ซื้อหวยตัวไหน18เลยว่างี้แหละเอ้าทำไมต้องซื้อ18นกบอกเลยว่างี้ล่ะ
อืม
หลานก็คิดว่าแม่พูดเล่นก็เลยโทรบอกให้เพื่อนซื้อ
ขอ10 งวด
ก็เลยถูกซะ3,000เด็กน้อยมันซื้อไม่เยอะเนาะ
อืมงวดไหนครับ18
งวดที่ออก18นะ
งวดที่ออก 18
อื
จ้ะ
มนกมาฮ้องบอก
นกมาร้องบอก
แต่งวดนี้ยังไม่มา
งวดนี้มาแล้วจับใจความไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าแม่ก็ง่วงนอนแม่กินยาแล้วแม่นอน
อ
ครับผม
แม่จะนือนนอนนะ
ม
อืม
มาร้องบอกแล้วแม่เลยบอกว่ามาร้องบอกแล้วนั่น ไอ้ผู้ฟังนี่ง่วงนอนขอมาร้องบอกตอนกลางวัน พอตอนกลางวันมาร้องบอกเมื่อวานนี่แม่ก็เสือกไปหลับอีก ดูก้าดูไอ้ YouTube ของก้านะพอดี ก็ดูไปแล้วก็เคิมไปหลับเลยนกก็มาร้องบอกมาร้องใกล้ๆนี่มาจับอยู่ตรงนี้นี่
อืม อืมบอกร้องว่าจั่งใดแหน่ล่ะแม่
มาจับตรงนี้ จับใจความบ่ได้
อ๋อ
อืม
นั่นล่ะ
ก็ขอให้โชคลาภกับทุกคนทุกคนเลยครับ
เอาคักๆนั่น
ตอนนี้พ่อไหวไปจุดแล้วครับกลาง
คันมีได้คักนั่น เนี่ยเอ็ดมันรักอายอีกคันเลยเอ็ดพอรักอายนี่เนาะ
กลางแจ้งเนาะ ต่อไปเอาแบบ
เอ็ดแล้วให้มันดังๆไปโลดให้โลกลือไป
เอาเลยครับพ่อเริ่มแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
โลด
อันนี้จังหวัดใดครับ
จัดเลย
อุดรธานี
อ๋ออยู่อุดรเนาะ
จ้ะ
อันนี้เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
โทวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสา
สุขโตโลกวิทู ตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
รถิ ทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวาเปิดวาสนาให้กับผู้ขาทั้งหลายที่มาเมื่อนี้ผู้ขามาขอโชคขอลาภจากสิ่งของอันเก่าแก่บริสุทธิ์ที่มีลูกกะเทวดาพุ่มเจ้าที่เจ้าทาง
กาโตภคว
ที่ลูกกะเทวดามาจากทั้งสี่ทิศเมื่อนี้ผู้ขาที่ขออัญเชิญ ลูกกะเทวดามาเป็นสักขีพยานให้กับผู้ขาแล้วก็พร้อมเป็นสักขีพยานให้กับ FC ทั้งหลายกับเอ้ยผู้เป็นเจ้าของอยู่ณที่นี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมารับฟังณขณะนี้ด้วยเถิด ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันตุสาเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเดจันตาลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมนิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลาบิสมิยกะคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังโมริวราชนังสาตะโบเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาขออัญเชิญลุกขเทวดาแม่ธรณีลุกขเทวดาท่านทั้งหลายจงมาเป็นสักขีพยานจงมาเป็น องค์ประธานให้แก่กับลูกด้วยเถิน เทพบุตรเทวดามาจากทั้งสี่มาจากทิศทั้งสี่มาสิงสถิตณแห่งนี้มาเป็นพยานกับลูกหลานบัดนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอโชคลาภจงมาเกิดแก่ลูกหลานผู้ขาสิขอใส่เงินห้างหรือว่าของเก่านี่โลภลงไปให้เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เห็นแดงจึงคืงเด้อ อย่าให้ขอสามตัวบน ขั้นออกมาสองตัวก็ให้เป็นสองตัวล่างขั้นออกมาสามตัวก็ให้เป็นสามตัวหรือว่าเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เห็นหาตัวเดียวด้วยค่ะนี่ บ่ทันในรูปเลยแต่ว่าเห็นหาแล้ว
อ๋อเห็นห้าแล้ว
เห็นหาแล้ว
ห้ามาแล้วยังไม่ลูกเห็นนะครับ
เห็นแล้วเห็นหามาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
อยู่กลางชัดมาก
เห็นเป็นตัวไหนบ้าง
แปด
แปดเนาะ
แปดตัวบักใหญ่เลย
เอา
เห็นแปด
อันนี้เด็กต้องให้นะ
FC เห็นตัวไหนครับ
FC เห็นตัวไหนครับผมอยู่กลางๆครับผมชัดมากตัวนี้
อยู่ไสน้อค่ะกะ
ซูมแล้วครับผม
ผู้ศึกษารูปลง
มองกล้องอยู่
ปราสาทเงินปราสาททองเอาเฮอ
นี้ก็ ได้ปราสาทเงินปราสาททอง
เลี้ยงโหหมูเก้าโหคุณ
หัวหมูเก้าโต
งวดนี้งวดที่สามแล้ว
เด้อขันหอด 10 โงดแล้วนี่
ครับพร้อมกับปราสาทเงิน
แม่ขอ
FC เห็น
ปราสาททอง
ปราสาททองเล่าให้ใกล้โต
859
48
เหล่าไหไก่โตพร้อมกับผลหมากรากไม้ต่างๆต่างอย่างเด้อ
ผลมากลากไม้เก้าย่างเลยเอาเฮอ
ไปถ่ายทอดสดบ่เนี่ย
บ่ ได้10 นาทียัง
14แล้ว บางคนก็เห็น 77บางคน
14 ตัดให้แน่
ตัดเลยบ่
ก็เห็น
ตัดเลย
เลข 5อยู่นี่เลข8อยู่นี่
94
นั่น
อืม
เลข8 1อยู่นี่
นั่น
อืม
ครับ
แปดแปดตรงที่
นี่
แรกๆเลย
แปด
8นี่ 5นี่ 8ถ้าระเบิงมองเดียวก็คือนี่5นี่8นี่5
อืม อืม อืม85
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
585
585
585
แล้วก็เลข8อยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวอยู่
อืม
ค่ะ เอาตาม
มีห้ามีแปดมีหกมีเจ็ด
ขอกระดาษสรุปเนี่ยค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
อันนี้ 5อันนี้ 7บ่
เด้อเห็นเพราะว่า FC ก็สิเห็นบ่คือกันเนาะ
ครับ อ่ะ
เป็นเก้าก็ได้บ่
เดี๋ยวกล้ากับขออนุญาตจบไลฟ์สดลงเพียงแค่นี้เดี๋ยว
ไปแล้วลูกกู
เงินอันนี้คือเลขที่เพิ่นสรุปออกมาเด้อค่ะเด้อ
กล้าจะเห็นเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆ ฝาก FC นะครับเนาะ
เป็นไทย
ครับผม เจ็ดสิเป็นทั้งซี่ไปเนี่ย
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะให้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
FC ใส่วิจารณ์ในการรับชมรับฟังเด้อจ้า
หน้าจอลงขออนุญาตปิด
เอาไปใส่ต่อเนาะ FC เอ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้แอดมินขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ของพ่อก็ใช่